เราจะมาคุยกันเรื่อง MM นะครับ การ MM หรือ Money Management นั่นเองนะครับ หลายๆ คนคงได้เรียนรู้ได้รับฟังและมีวิธีการในการ MM มากมาย เยอะแยะไปหมดนะครับ แต่จริงๆ แล้วสำหรับผมนะครับ MM เนี่ยมีแค่ สาม อย่าง ที่เราจะต้องทำนะครับ อย่างแรกนะครับ เรา MM เพื่ออะไรครับ เรา MM เพื่อที่เราจะกำหนด lot size นะครับ ยังไงนะครับในการออกล็อตนะครับ อย่างที่ สอง ก็คือเราจะ MM นะครับ เพื่อที่จะอยู่บนความเสี่ยงที่เราจะสามารถรับได้นะครับ และสุดท้ายครับเรา MM เพื่อที่เราจะทำ risk management หรือว่าบริหารความเสี่ยงก็คือเรา MM อยู่ในความเสี่ยงที่เราสามารถที่จะบริหารได้เช่นกัน สาม อย่างนี้นะครับคือการ MM ของผมนะครับ ผมจะเอาสูตรการ MM ของผมขึ้นให้พวกคุณดูนะครับ นี่ฮะ สมมติว่าตอนนี้นะครับ เรามีเงินอยู่ สามพัน ดอลลาร์สหรัฐนะครับ ทองคำเนี่ยหนึ่งหลอตหนึ่งจุดเท่ากับ หนึ่ง ดอลจดนะครับ ทองคำหนึ่งหลอตหนึ่งจุดเท่ากับ หนึ่ง ดอลเพราะฉะนั้นถ้าเราบอกว่า สามพัน ดอลลาร์สหรัฐเนี่ย เราควรจะออกหลอตเท่าไหร่นะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมพูดไปแล้วเมื่อกี้คือเราจะคำนวณหา lot size ยังไง เราจะ MM บนความเสี่ยงที่เรารับได้ และสุดท้ายเราจะบริหารจัดการความเสี่ยงให้ทันเวลายังไงนะครับ เพราะฉะนั้นสำหรับผมแล้วนะครับสำหรับผมแล้ว การวิ่งของทองคำที่ หนึ่งหมื่น จุดเป็นเรื่องธรรมดา เพราะฉะนั้นผมเลยตั้งเอาไว้ที่ หนึ่งหมื่น จุดนะครับ ผมเอา balance นะครับที่เรามีหาร หนึ่งหมื่น เลยนะครับ หนึ่งหมื่น จุด ผมจะได้ ศูนย์จุดสาม นะครับ เพราะฉะนั้นหลอตรวมของผมเนี่ย ผมจะออกเกิน ศูนย์จุดสาม หลอตต่อ หนึ่ง ไม้ไม่ได้ แต่อย่าลืมนะครับ ถ้าคุณออก ศูนย์จุดสาม ไป สิบ ไม้ จุดตายของคุณไม่ใช่ หนึ่งหมื่น แล้วนะครับ คุณจะต้องเอา Equity นะครับของคุณนะครับ มาหารใหม่ว่าจุดตายของคุณคือเท่าไหร่ แต่นี่คือสูตรคร่าวๆว่าคุณออกได้ ศูนย์จุดสาม maximum คุณจะทนได้ หนึ่งหมื่น จุดนะครับ ตอนนี้ผมออก ศูนย์จุดศูนย์สาม ผมก็ออกได้ สิบ ไม้นะครับ ซึ่งจริงๆไม่ถึง สิบ หรอก อาจจะประมาณ แปด นะฮะ แล้วจุดตายจะอยู่ที่ หนึ่งหมื่น นะครับ นี่คือการ MM บนความเสี่ยงที่เราสามารถรับได้และแก้ไขทัน นั่นก็คือ หนึ่งหมื่น จุดของทองคำ เข้าใจไหมครับ เพราะฉะนั้นไอ้ที่คุณไปเรียนมาว่า MM MM หารนั่นหารนี่หารนู้นยกแม่งออกไปจากหัวให้หมดก่อน คิดให้ได้ก่อนว่าข้อหนึ่งคำนวณ lot size ก็คือเนี่ยคำนวณด้วยด้วยปัจจัยว่าความเสี่ยงที่คุณรับได้กับคู่เงินที่คุณเทรดทรัพย์สินที่คุณเทรด คือกี่จุดนะครับ lot size ก็ไปหารเอาว่า lot size กี่หลอตจะทำให้คุณแพ้นะครับ และโอกาสที่คุณจะสามารถกลับมาแก้ไขไม้ที่คุณค้างไม้ที่คุณโดนลากได้นั้นเนี่ยมันคือเท่าไหร่นะครับ หลังจากนั้นก็มาบริหารจัดการความเสี่ยงและแก้ไขให้ได้ทันเวลา เพราะฉะนั้นตอนนี้พอร์ต สามพัน ผมออก ศูนย์จุดสาม ต่อไม้ก็ได้นะครับ แต่ผมออกได้ไม้เดียว แต่ถ้าผมออก ศูนย์จุดศูนย์สาม ผมออกได้ สิบ ไม้ แต่ถ้าผมออก ศูนย์จุดหนึ่ง ผมออกได้ สาม ไม้ อ่ะ นึกออกไหม เพราะฉะนั้นการที่ผมจะออก ศูนย์จุดหนึ่ง พอร์ตนี้ก็ไม่ได้แปลก แต่คนที่มี port size มากกว่าผม ตอนนี้ผมมี สามพัน สมมุติเขามี สามหมื่น ผมออก ศูนย์จุดหนึ่ง เขาก็จะออก หนึ่ง นะครับ เพราะฉะนั้นเขาจะกำไรมากกว่าผม สิบ เท่า ขาดทุนมากกว่าผม สิบ เท่านะครับ เพราะมันผมพยายามบริหารจัดการความเสี่ยงหมดแล้วนะครับ ผมขอบอกทุกคนอีกครั้งนึงนะครับ เพื่อย้ำเตือนนะครับ ขอกลับไปนิดนึงนะฮะ ก็คือพอร์ตนี้นะครับ ผมเปิดเอาไว้นะครับ อยู่ใน Leader นะครับ แล้วผมก็ป้องกันเอาไว้หมดแล้วนะครับ โดยการที่ล็อกเอาไว้ว่า balance ห้ามต่ำกว่าผมนะครับ ก็คือห้ามต่ำกว่า สามพัน ดอลลาร์นะฮะ แล้วคอมมิชชั่นก็คิดเป็น ศูนย์เปอร์เซ็นต์ แล้วก็บอกแล้วว่าอย่ามา follow trade นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย และก็รวมถึง investor link ที่จะให้คนมาชมพอร์ตสดนะครับ ผมก็จะทำการปิด order real time และ pending order ทั้งหมดนะครับ ป้องกันคนกดออก order ตามนะครับ ตอนที่ผมไม่ได้ไลฟ์นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ผมป้องกันความเสี่ยงทุกคนที่อาจจะเกิดขึ้น เราแพ้ไม่ได้ครับ เราจะแพ้ไม่ได้ เพราะครั้งนี้เราจะมาเอาชนะตลาด เพราะฉะนั้นเราจะแพ้ไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย Acme Traderist นะครับ พยายามแล้วอย่างที่สุดนะครับ เพื่อที่จะให้ทุกคนปลอดภัยจากการเทรดอีเวนต์ภารกิจส่วนตัวครั้งนี้ของผมนะครับ Traderist The Challenger นะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยคุณรู้แล้วว่า MM สูตรของผมคือยังไงนะฮะ MM สูตรของผมคือยังไงนะครับ เห็นหรือยังฮะ เพราะฉะนั้น คุณต้องเอาอะไรไปคิด คุณต้องเอาอะไรไปคิด สิ่งที่คุณต้องเอาไปคิดคือ คุณทนได้กี่จุดก่อน อย่างแรก balance ของคุณเนี่ย คุณคิดว่าคุณจะเทรดอยู่บนความเสี่ยงที่กี่จุด คุณสามารถจะแก้ไขปัญหาได้ระหว่างที่มัน sideway เนี่ย ตอนที่มันวิ่งอยู่ในระยะกี่จุด และคุณจะสามารถแก้ไขมันได้ทันเวลาไหมนะครับ เพราะฉะนั้นผมออกได้มากสุด ศูนย์จุดสาม ลากได้ หนึ่งหมื่น จุดนะครับ ผมจะแพ้ แต่ถามว่า เอ้ย อย่างนี้ผมจะออกเท่าไหร่ เดี๋ยวพวกคุณก็จะดูนะครับ หลังจากที่ผมผ่านเรื่อง basic ไปแล้วเนี่ยนะฮะ ผมก็จะเริ่มซัดของผมแล้วนะครับ แต่ตอนนี้เนี่ยผมออกไม้เล็กๆ ให้พวกคุณเข้าใจก่อน เพราะฉะนั้นตอนนี้คุณเข้าใจแล้วนะครับว่า ศูนย์จุดศูนย์สาม ของผมมันหมายถึงอะไร มันหมายถึง ศูนย์จุดสามสิบ ไม้ เพื่อทนได้ หนึ่งหมื่น จุดนะครับ แล้วก็ไอประโยคที่ผมบอกเอาไว้นะครับว่าถ้าถูกทางไม่นับว่า overtrade เอาประโยคนั้นออกไปก่อนนะครับ นะฮะเราเอาสิ่งนี้ก่อนนะครับอ่ะตอนนี้ก็ถึงเวลาสำคัญครับ ผมก็อยากรู้เหมือนกันนะครับ ก่อนที่เราจะไปรับความรู้กันต่อนะครับ เมื่อกี้เราคั่นกันเอาไว้ที่ MM ก่อนนะครับ เข้าใจไหมครับ ตอนนี้เราสอนอะไรกันไปบ้าง กราฟเคลื่อนที่ด้วยอะไรนะครับ ตลาดเปิดให้ซื้อขาย ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ยังไงนะครับ แท่งเทียนประกอบด้วยเนื้อเทียนกับไส้เทียน กฎเหล็กสี่ข้อห้ามทำ เราเทรดคู่เงิน คู่เงินคืออะไร แนวรับแนวต้านคืออะไรนะครับ รู้แล้วนะ และการ MM มีวิธีคิดอย่างไรนะครับ ผมหวังว่าทั้งหมดเนี่ยที่ผมพูดมาพวกคุณจะเข้าใจและได้รับความรู้นะครับ เข้าใจไหมครับ เข้าใจไหมฮะ